เคลียร์งานด่วนจบงานไวด้วยเครื่องตัดสติกเกอร์ Microcut X3 ไม่ว่างานของคุณจะมีหลายไฟล์หลายขนาด เครื่องตัดตัวนี้จะจัดการให้คุณได้หมดในครั้งเดียว Microcut X3 เป็นเครื่องตัดระบบ Auto Mark ที่ใช้กล้อง CCD ในการอ่านจุด mark แบบอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังสามารถสแกน QR Code และรับรู้ถึงไฟล์งานของคุณที่กำลังจะตัดได้ทันที รองรับกระดาษสูงสุดได้ถึง A3 ใช้งานสะดวกเพียงใส่กระดาษลงไปที่ช่องด้านหลังเครื่อง จากนั้นก็กดสั่งตัดที่หน้าจอทัชสกรีน สั่งตัดได้ง่ายด้วยการเชื่อมต่อ USB และแฟลชไดรฟ์เครื่องก็จะทำการ feed กระดาษทั้งหมดของคุณและทำการตัดต่อเนื่องอัตโนมัติทันที feed ง่ายไม่มีสะดุดด้วยลูกล้อขนาดใหญ่และระบบลมดูดจำนวนมาก ช่วยยึดกระดาษให้คงที่ลดการโก่งงอของสติกเกอร์ทำให้ตัดงานได้อย่างแม่นยำ และที่สำคัญระบบลมดูดนี้ก็ยังช่วยรองรับการตัดขาดทะลุ 100%ได้อีกด้วย เพราะจะไม่ทำให้วัสดุที่หลุดออกมาไปติดหรือเข้าไปขัดในหัวตัดและลูกล้อทำงานแบบ servo motor ตัดได้รวดเร็วโดยให้ความเงียบเป็นพิเศษ เหมาะกับเจ้าของธุรกิจร้านรับพิมพ์สติกเกอร์ ผลิตฉลากสินค้าทำกล่องบรรจุภัณฑ์เพื่อให้ในพื้นที่การทำงานของคุณไม่มีมลพิษทางเสียงมากที่สุด ช่วยให้พนักงานของคุณมีสมาธิในการทำงานมากยิ่งขึ้น เครื่องตัดสติกเกอร์สุดทรงพลัง Microcut X3 ใช้งานได้เสถียรพร้อมลุยงานหนักได้เต็มที่โครงสร้างแข็งแรงระดับโรงงาน สนใจเครื่องตัด Microcut X3 สอบถาม สั่งซื้อได้เลยที่ inbox ของ Inkman เรามีบริการจัดส่ง ติดตั้งสอนการใช้งานให้คุณถึงที่